เฮ้ย ขอสั่งเบอร์เกอร์หน่อยครับ เฮ้ย ปืดปืดมาสั่งเบอร์เกอร์ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ขอผมขอสั่งเบอร์เกอร์หน่อยนะครับ ผมขอสั่งเบอร์เกอร์หน่อย เออ เออ อะไร เออต้องการเบอร์เกอร์แล้วครับ ใจแล้วครับ ไหนครับเบอร์เกอร์คุณ เออ โอเคครับผม นี่ครับ เออ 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 เจอ นี่ครับ เบอร์เกอร์แบบเล็กๆ เออ มีเล็กแค่นี้เพิ่มไหม ไม่มีครับ ไม่เป็นไร กินก็ได้ อ่ะยำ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  ไปก่อนแล้วนะ โอเค เออ โอเคนะ <laughs> เสร็จฉันนี่ แกโดน เอินพิษนี่ แกตายนี่นอน <laughs> อะไรวะ อร่อยไหมครับ อร่อยแต่ก็ผีดิ